วันนี้มาอยู่กับหญิงนะคะ แล้วก็เฮียวิทยาเจ้าของร้าน 19 โพธิ์ศรีทองค่ะ วันนี้มาแบบเร่งด่วนเลย อีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่ง 2.8 Legender ในงบแบบล้านต้นๆ ขับได้แล้ว เพราะว่าวันนี้เฮียวิทย์มาจัดให้ว้าวๆอีกหนึ่งคัน ค่ะ
ล้านหลักหมื่น
ล้านหลักหมื่น ใช่
ได้ 2.8
Legender ด้วยนะ
Legender นะ
ป้ายแดงเกือบล้านแปด
ปี 21เลย
ใช่
นะปี21เลยเครื่อง 2.8 ด้วยป้ายแดง1,800,000มีทอนอ่ะโคตรแพ่งเลย
ค่ะ ปี 21 ใช โคตรแพง
เราไม่ออกหรอกออกแค่ 2.4 ก็พอแพงกว่า 2.4 4 wheel อีก
จริง
2.4 4 wheel ประมาณ1,700,000 ตอนนั้นน่ะเมื่อปี21อ่ะ
ค่ะ อือฮะ
ประมาณ1,700,000ตัวเนี้ยแพงกว่ากันประมาณ
ค่ะ
7-8 หมื่นอ่ะเพราะว่าตัวนี้ต้องเพิ่ม black top หลังคาดำครับอีกอ่ะเพิ่มสีขาว black top หลังคาดำประมาณนี้นะ
test เสียงเปิดดังไปหน่อย
ก็คือ เราเปิดราคาเข้าไปดูเนี่ยก็คือมันเกือบตก1,800,000เกือบไม่ใช่80,000นะเกือบ1,800,000
ค่ะ 1,800,000ทุกคน
ใช่แล้ววันนี้ก็คือ เลขไมล์เนี่ยแสนโลนะเลขไมล์แสนโลไมล์แท้ๆเข้าศูนย์ตลอดโตโยต้าทุกระยะมือเดียวป้ายแดง
ค่ะ อือหือ ค่ะ
เจ้าของอายุ59เกือบ60ละ นะผู้ใหญ่ใช้ไม่ใช่เด็กวัยรุ่น
อือหือ
นะผู้ใหญ่ใช้ จากที่ว่าเกือบ1,800,000เนี่ยวันนี้ก็คือเอาไปว้าวๆเลยนะก็คือ1,099,000ก็คือของเดิมเนี่ยผมขายอยู่ก็คือ1,159,000สำหรับเครื่อง 2.8 นะก็คือ
1,139,000
1,159,000แล้วก็พิเศษไปเลยก็คือลดไปให้
อ๋อ
60,000 บาทเลย
อ๋อ โอเค
นะรายนี้เอาไปเลยไปใช้ปีใหม่กัน
ค่ะ
เหลือแค่1,099,000ได้ขับ
1,099,000
Fortuner Legender ปี21 เครื่อง 2.8 สีขาวมือเดียวเลขไมล์แสนโลเช็คศูนย์ตลอด
ใช่
ใหม่แท้ๆ
อย่างคันเมื่อเช้าที่เราปล่อยไปอ่ะคันนั้นเราก็1259เนาะ
อันนั้น โฉมเดียวกันอันนั้นปี 21.22 ใหม่กว่ากันปี
ชมเดียวกัน เครื่อง 2.8
1 เครื่อง 2.8 204 แรงม้า
ค่ะ
ผมขายไป 1259 อ่ะคันนั้นอ่ะ1259แต่คันนั้นมีชุดแต่งแสนบาท่
1259 ปล่อยไปแล้ว ใช
นั่นน่ะแต่คันนั้นเลขไมล์น้อยกว่าเลขไมล์ 30,000 เลขไมล์
ใช่
30,000 เนี่ย เนี่ย
คันนี้แบบเอาวาวๆไปเลย
นะคันนี้ก็คือถูกกันเกือบ
ราคาฟังง่าย
200,000 ป่ะ
ๆ ใช่เกือบ 200,000 ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ่ะอันนี้มาไวๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อรถแล้วพรุ่งนี้ไม่อยู่นะวันนี้มาไวไปไวก็เดี๋ยวรีบสรุปเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวขอแจ้งเรทผ่อนนิดนึง
ล้ออ่ะ
ถ้าเกิดว่าฟรีดาวน์อ่ะก็ผ่อนสบายๆนะคะ
อ่ะ
อยู่ประมาณสัก18,000
หมื่นปลายๆนะ
ถ้าเป็นฟรีดาวน์เลยอะนะ18,000 ค่ะ
แต่ถ้ามีดาวก็จะผ่อนน้อยลงมา
ผ่อนถูกลง
เนี่ย
ซื้อสดไม่มีแวต7%
ดาวเยอะผ่อนน้อยดาวน้อยผ่อนเยอะนะแค่นี้เอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
black top หลังคาดำมือเดียวป้ายแดง ยางมิชลินปี 2023 ปี 2023 265 50 20 สเปคเดิม
ค่ะ ค่ะ
Legender จะให้แม็ก 20 GR ก็ให้แม็ก 20 GR ก็จะให้
อือหือ
265 50 20 นะอันนี้ก็คือสปริงแดงสปริงแดงของ Legender ตัวนี้จะให้สปริงแดง
อ๋อ ให้สปริงแดงมาแล้วค่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนนะสปริงเดิมจาก standard จากโรงงานนะ ก็คือนี่ภายในอ่ะเดี๋ยวดูภายในไปทีเดียวเลยเดี๋ยววันนี้มาไวไปไว
ภายในก็ให้เป็นสีดำแดงแล้วก็ให้เป็นเครื่องเสียงของ JBL หมดเลย เนาะ
ใช่เครื่องเสียง JBL นั่นนะตรงแผงประตูก็จะมี
หลังคา Black Top ค่ะ ใช่
ลำโพง JBL ตรงนี้ก็ได้เนี่ยไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่าอาจจะเบลอๆนิดนึงอย่างเงี้ยอ่ะ
ค่ะ
พี่สุริยาครับบอกว่าสวัสดีครับหาดใหญ่น้ำท่วมเป็นทะเลแล้วครับ
มือ ใช่ใช่เพราะว่าโอ้โหหาดใหญ่
ต่างจังหวัดใต้ก็ท่วม
โอ้เห็นข่าวทีแรกคิดว่า
น่ากลัวมาก
มีอยู่รูปหนึ่ง
นึกว่าท่วมนิดนึง
คนเอามาลงโซเชียลไอ้ที่ว่าไม่รู้ว่าตรงไหนของหาดใหญ่นะที่คนเอามาลงโซเชียลไอ้ที่ว่าเสาไฟฟ้าล้มแล้วไฟช็อตอ่ะผมเจอในโซเชียล
ใช่ไฟ อ่า ไฟช็อต
อันนี้คือเห็นในโซเชียลแล้วก็ ทีแรกที่เขาบอกว่าน้ำท่วมหาดใหญ่ คือทีแรกเราคิดว่า
นึกว่าท่วมไม่เยอะ
เล็กๆน้อยๆไม่เท่าไหร่มันเป็นประมาณนี้แต่ท่วมเยอะนะโอ้โหแต่ของ
ไปดูข่าวน่ากลัวมาก
ก็จึงบอกไงว่าใต้เนี่ยเขามาไวไปไวถึงเวลาเนี่ยต้องเก็บของให้ทัน
ค่ะ
เวลาเขามาเนี่ยเขามาแรง บทเวลาเขายุบไวมันเป็นประมาณปี 2021
คันนี้ปี 2021ค่ะ
วันนี้เอาว้าวๆเลยเครื่อง 2.8 ตัวท็อปขับ2 ป้ายแดงเนี่ยเกือบ1,800,000มีทอน
อ่าฮะ ค่ะ
นะ ปิ่มๆละ1,700,000ปลายๆเกือบ1,800,000
อ่าฮะ
มีทอนแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าปี25เช็คราคาได้ราคาเต็มอยู่ที่ 1,835,000 บาท
อืม
สำหรับตัวท็อปตัวนี้
ค่ะ
ถ้าราคาตัวขับ4 1,904,000 บาท
ค่ะ
นี่คือราคาเต็มที่เปิดราคาของป้ายแดงโตโยต้าที่เขาขายอยู่ตอนนี้เนี่ยแต่ตัวนี้เป็นขับ 2เป็นขับ 2 อย่างเงี้ยแต่ตอนปี21น่ะจะถูกกว่าตอนนี้เพราะรถเนี่ยยิ่งนับปีขึ้นไปเนี่ยมันจะแพงขึ้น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 มันไม่ได้ถูกลงแต่เดี๋ยวต่อไปตอนนี้ปี68เดี๋ยวให้69เดี๋ยวให้70
อ่าฮะ ค่ะ เนาะ ใช่เป็นขับสองเครื่อง 2.8 ค่ะ อือหือ ค่ะ
71เถอะแล้วรถเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะทะลุ2ล้าน
อือหือ
มันเป็นประมาณนี้จริงๆโตโยต้าเนี่ยตอนนี้ GR เนี่ย1,900,000 ปลายๆ
ค่ะ
ขาดอีก10,000 20,000ก็2ล้าน
อือหือ
แต่ของ Ford Everest น่ะเครื่องตัวเครื่อง 3,000 V6 อ่ะดีเซล 3,000 V6 2,200,000 อ่ะ
อือหือ
มันเป็นประมาณนี้อันนี้ถือว่าถูกกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันเลยก็ได้ป่ะเดี๋ยววันนี้มาไวไปไวอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทรถเลย
ได้
อ่ะโอเคสตาร์ทติด อันนี้ใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาดูพร้อมกันหน้ารถเลย นะเดี๋ยวจะรีบออกไปซื้อรถวันนี้
ค่ะ
นะ นี่ ก็คือตอนนี้ 107,203 โล
ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมนะคะกล้อง
เดี๋ยวพอดี วิทยุติดอยู่ ไม่รู้นะก็คือ
<laughs>
107,000 โลเพิ่งจะแตะแสนโล
ค่ะ
นะก็คือไปอีกทีเนี่ยก็คือตอนนี้ 107,000 โลอีก 10,000 โลก็แค่ 117,000
ค่ะ
เนี่ยก็อีก 10,000 โลเพราะว่า เจ้าของเดิมเนี่ยก็คือ รับประกันเลขไมล์แท้นั่งยันนอนยันแล้วเราก็รับประกันให้แล้วตัวถังไม่มีรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คันนี้ได้เครื่อง 2.8 ใช่ไหม
ไม่มีจมน้ำ คันนี้เครื่องยนต์ 2.8 เครื่องยนต์ 2.8 204 แรงม้า 204 แรงม้า
มีแรงม้าค่ะ
เพราะพี่เขาบอกว่าเห็นเป็นเบาะแดงเลยนึกว่าเป็น2
คืออย่างนี้ถ้าเครื่อง 2.8 ขับ 2 เนี่ยให้เบาะแดงถ้าเป็นขับ 4 ปีกตรงนี้จะให้สีเทาเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีเทา
แผง ใช่แผงก็จะเป็นสีเทา
แผงข้างเนี่ยจะเป็นสีเทา
ค่ะ
สำหรับตัวขับ 4 แยกกันแค่นั้นแต่ขับ 2 เครื่อง 2.8 เนี่ย ต้องดู 44 เครื่องยนต์แต่ภายในเนี่ยเหมือนกันเบาะตัวเดียวกันดำแดงแค่นั้นเองแต่เครื่องยนต์เนี่ย ถ้า 2.4 อ่ะ100เท่าไหร่150 แรงม้าแต่ตัวนี้ก็คือ 204 แรงม้า
204แรงม้า
204 แรงม้านี่204ลบ150มากกว่ากันม้ามากกว่ากัน54 ตัว
ค่ะ
54 ตัว
ค่ะ
คือเครื่องเขาแพงมากตัวนี้นะที่แพงแพงเครื่องยนต์อย่างอื่นเหมือนกันหมด
อือฮะ พี่อาเข้า กล้องรอบคันให้ดูหน่อย
อ่ะกล้องรอบคันเนาะ
ตัวนี้เป็น Legender แล้วนะคะทุกคน Legender 2.8 นะ
Legender Legender นี่ตรงนี้
แล้วก็เดี๋ยวนะแสงสะท้อนนิดนึงกล้องรอบคันแล้ว
นะ อันนี้กล้องหลังอันนี้กล้องรอบคันเป็น 3D นี่ไง
ค่ะ
เป็นระบบ 3D
เป็น 3D
เป็นระบบ 3D
ค่ะ
นะ นี่
แอร์ออโต้อะไร option อะไรมาให้ครบหมด
แอร์ออโต้แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ที่เสียบกล้อง บันทึกเดินทางนี่หน้าหลังแถมให้ด้วยอันนี้หน้าแล้วก็มีหลังอีกอันหนึ่ง
อ่าฮะ มีหลังด้วย
ใช่เนี่ย
ครบหมดเลย
แล้วตัวนี้มี cruise control แล้วตัวนี้ไม่ออกนอกเลนด้วยนะเรดาร์ป้องกันการชนนี่ตัวออกนอกเลน
ค่ะ อือหือ
เนี่ยพอกดเข้าไปปั๊บจะขึ้นที่หน้าปัด จะขึ้นสัญลักษณ์ที่หน้าปัดตัวออกนอกเลนตัวนี้นี่สัญลักษณ์อยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ในกล้องเห็นชัดแล้วตัวนี้ที่เป็นรถเนี่ย
พอเห็นอยู่จ้ะ
มีสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือเวลาเราเข้า cruise control เข้าไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้เนี่ย step ที่กดอ่ะ1 2 3 1 2 3เนี่ยว่าระยะ
ค่ะ
ใกล้แล้วก็กลางแล้วก็ไกลว่าเราจะ
อ่าฮะ
step ไหนเนี่ยเวลาเราใช้อ่ะแล้วถึงเวลาที่เขาบอกว่ามีเรดาร์ป้องกันการชนเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆเนี่ยก็คือเขาจะช่วยเบรก
ค่ะ
เขาจะช่วยเบรกื
อ ม
เขาจะช่วยเบรกให้เนี่ยอันนี้3เนี่ยก็คือจะเบรกไกล
ค่ะ
แต่ถ้าอันกลางก็คือเบรกใกล้มาแต่ถ้ามีขีดเดียวเนี่ยคือใกล้รถเรามากเสียวเสียวเสียว
ค่ะ อ๋อ
<laughs> มันเหมือนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ารถเขาไม่เบรกจริงระบบขัดข้องคือชนตูมคันท้ายแต่ถ้าจะลองเนี่ยให้ลอง
ค่ะ
step ที่3อย่าไปลอง step 1อันตราย
อือหือ
เพื่อระบบขัดข้องขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เราไม่ได้เบรกนี่ระบบเขาสั่งงานแล้วเขาเบรกเกิดไม่เบรกขึ้นมาไปตูมคันหน้าเขา
เบรกให้ อือฮะ
<laughs> อันนี้พูดเล่นๆขำๆแต่ไม่ผิดพลาดหรอกระบบของโตโยต้า
ค่ะ ใช
อย่างเงี้ย่เนี่ยดูเบาะดิ นี่
เดี๋ยวค่ะรอสักครู่
ดูเบาะวิ่งมาแสนโล
เดี๋ยวรอสักครู่
อ่ะมาดู อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องนิดนึง
ค่ะพี่บุญเที่ยงบอกสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับนะ
อู้เบาะไม่สุดเลยเฮีย
นี่มาดูนี่อ่ะมาดูใกล้ๆนี่ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เย็บไม่ได้
เบาะอยู่สภาพดี
ไม่ได้เสริมไม่ได้อะไรนะนี่
ค่ะ
เนี่ย นี่คือเจ้าของเดิมอายุจะ60ละ
เออ
เนี่ยคือผู้ใหญ่ใช้เขาก็รักษารถของเขาเนี่ยพวงรุ่งพวงอะไรเนี่ยเกล็ดสากยังอยู่เลยเนี่ยถ้าคือไม่ได้เห็นเลขไมล์เนี่ยคือไม่เชื่อนะว่ารถวิ่งมาแสนโล
ค่ะ แสนโลใช่
อย่างเงี้ยคิดว่ารถวิ่งประมาณ 50,000 โลเนี่ยคือเบาะเบิร์มันไม่มีซุดไม่มีขาดไม่มีลอกเลยเนี่ยแล้วเบาะตึงๆพวงมาลัยก็เกล็ดหนาๆเลย
ค่ะ ใช่จริง ค่ะ
เนี่ย ป้ายแดงเกือบ1,800,000นะวันนี้ก็คือเอาว้าวๆไปใช้ปีใหม่กัน
อือฮะ
ได้ขับตัว 2.8 ราคาถูกในตลาดเลยเอาว่าได้นะล้านหลักหมื่นเนี่ยได้ขับปี 21 Legender นะไม่ใช่
ค่ะ อือหือ ล้านหลักหมื่น
Leader
เครื่อง2.8 ด้วยประเด็น
แล้วก็ไม่ใช่ก่อน Leader
ค่ะ
เมื่อก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามไลฟ์มาเนี่ยอันนี้คือผมมีการไลฟ์สดเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วผมมาไลฟ์
อือฮะ โฟวิว
Fortuner เมื่อช่วงเช้าป่ะหญิง
ไม่ไม่เมื่อสักชั่วโมงไม่วันนี้
ไม่มี Leader ไหม Leader วันนี้ยังนะอ๋อก่อน Leader ไง
ยัง ค่ะ
ที่ว่าโฉม2จุดที่ว่าขับ4อ่ะ
ใช่ขับสี่
อันนั้นน่ะก็คือตัวเริ่มก็คือ
ค่ะ
พอโฉมนั้นเสร็จแล้วก็มาโฉม Leader แล้วพอมาตัวแพงคือ
ใช่
Leader กับไอตัวเนี้ยต้องแยกรุ่นเพราะว่าเขามาเป็น2รุ่นแต่ตัวถูก่ก็คือ
ต้องแยกกัน ใช
Leader ตัวแพงคือ Legender
ใช
มันเป็นประมาณนี้เนี่ยดูเบาะ
่
ข้างหลังเนี่ยถ้าไม่มีคนนั่งเลยนะคือเขานั่งคนขับคนเดียว
ใช่ สภาพใหม่มากทุกคน
เขานั่งคนขับคนเดียวและอายุจะ60แล้วเจ้าของเนี่ยแล้วไปซื้อบ้านเจ้าของก็เลยนะไปซื้อกับเจ้าของโดยตรงไปซื้อกับเจ้าของโดยตรง
อืม ค่ะ อือหือ
อย่างเงี้ย ไปซื้อกับเจ้าของโดยตรงเลยเนี่ยสภาพใหม่และยางปี23มิชลินชุดนี้เกือบ
สภาพดีมาก ใช่ค่ะ
30,000 เลยนะเขาบอกเขาเป่ลี่ยนมาเกือบ
ใช
30,000 เนี่ย
แล้วคือประเด็นอะราคาฟังได้มากๆใช
ราคาว้าวๆไปเลยจริงๆจริงๆนะก็คือมาจัดโปรให้ที่บอกว่าเดี๋ยวเดือนนี้จะมาจัดโปรเอาคันนี้จัดโปรให้เนี่ย่
่ว้าวๆไปเลย ใช
เนี่ย1,099,000ได้ขับตัว
ใช
2.8 นะคือคันนี้ต้องรีบเลยนะคันนี้ต้องรีบอย่างเงี้ย
่ แล้วเขาเข้าศูนย์ตลอดคือ
แล้วเลขไมล์แสนโลเนี่ยก็คือเลขไมล์แก่นิดนึงแต่ถือว่าไม่เยอะและถือว่าไม่น้อยคือกลางๆเอาคุยกันที่ไมล์แท้ไม่ใช่วิ่งมา
อืม ค่ะ
2-3 แสนแล้วมากองไมล์ปรับไมล์เหลือแสนโลก็คือดูดิวิ่งแสนโลพวงมาลัยเนี่ยไอ้ที่เกล็ดเนี่ยยังไม่โล้เลยยังเป็นหนามสากอยู่เลย
ค่ะ ผิวสัมผัสหนังเลยเนาะอืม
แล้วเบาะตัวขึ้นตัวลงเนี่ยก็คือเบาะนี่ไม่ลอกไม่ฉีกไม่ขาดได้ด้วยสีหนังเนี่ยยังดำเหมือนเท่ากันทั้งตัวเลยแล้วก็ใกล้เคียงกับฝั่งหน้าซ้ายเพราะว่าหน้าซ้ายนี่แทบไม่มีคนนั่งและยิ่งเบาะหลังเนี่ยตรงกลางและตรงเนี้ยเขาบอกไม่นั่งเลยไม่นั่งเลยมันเป็นประมาณนี้
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ใช่
เนี่ยอ่ะเครื่องมือแม่แรงก็อยู่นี่นะโตโยต้าเนี่ยดูให้ดูพื้นพรม
เครื่องมือแม่แรงอยู่ในนี้แล้วก็ให้ดูพื้นพรมค่ะ
นี่ ให้ดูพื้นพรม ใหม่กิ๊บๆเลย
ใช่
นะแล้วก็ดูนี่
สภาพใหม่
อันนี้เนี่ยผ้าหลังคาดำ นะผ้าหลังคาดำมันจะมีสีเทากับสีดำนะ
ใช่
ตัวนี้ให้หลังคาดำแล้วผ้าอย่างเงี้ย
ในภาพในคลิปอะอาจจะดูเอ้ยในไลฟ์สดอะอาจจะดูเหมือนเทานะคะแต่ของจริงก็คือดับ
นะลำโพงให้ JBL แล้วตัวนี้ให้เหมือน TRD เลย
ใช่
คือเขาทิ้ง TRD แล้วมาวางไว้ให้กับตัวนี้เนี่ยตัวนี้นี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ทิ้ง
ให้กับ Legender แทน
TRD เป็น GR นะตัวนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันไปเลียนแบบของ
TRD
TRD เนี่ยเป็นประมาณนี้
ไปเรียนแบบตัวแพง
เนี่ยอ่ะดูข้างใต้นิดไหม ดูสองคร่าวๆป่ะเพราะว่าได้ทีเดียวไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวมาไวไปไวเนี่ยดูโช้คนะน็อตที่ไขโช้คก็ยังเป็นสีเงินอยู่
ค่ะ อืม
แล้วเฟืองท้ายโช้คก็คือเป็นสีดำน็อตบางตัวจะเป็นสีเงินสีเทาอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่สีเงินเนี่ย
ใต้ท้องไม่มีแดงเลยนะคะ
แล้วก็ยางอะไรไม่เคยลงดินเลยหนวดกุ้งอะไรอยู่ครบหมดเนี่ย
อืม ดำกริบค่ะ
อ่ะ แล้วก็ อะไรเอ่ย นี่
สวยๆเลย
265 <coughs> ขอบ20นะ
ค่ะ
265 50 20 Max Legender GR ก็ให้265 50 20อ่ะดูภายในอีกทีเนี่ยดูรอบๆแล้วเดี๋ยวปิดไลน์ละ
ค่ะ มา
ตัวนี้แถมถาดตัวนี้ด้วยนะพอดีของเดิมเนี่ยเป็นพรมตรงนี้ไม่มีมาก็เลยตัวเนี้ยกันน้ำได้เลยของใหม่เอี่ยมนะเพิ่งจะสั่งมาทั้งหมด5ชิ้นเนี่ยแล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยเปียกน้ำตัวเนี้ยจะไม่
ค่ะ อือหือ
น้ำไม่ทะลุเวลาเทออกมาน้ำก็ไหลออกแล้วพอผ้าเช็ดก็คือแห้งเลยวัสดุตัวนี้ จะไม่ขังน้ำให้ชื้นพอผ้าเช็ดคือแห้งเลยวัสดุตัวเนี้ย เขาทำมาสำหรับว่าใช้สำหรับรองเท้าเลยอย่างเงี้ยตัวนี้
ค่ะ
เครื่อง 2.8 เครื่อง 2.8 แล้วก็ที่บอกว่าเมื่อไลฟ์ที่แล้วเนี่ยคือผมพูดคือเบอร์บางที
ใช่
รถหลายคัน ที่ปล่อยไปเมื่อเช้า
จำแรงมาผิด
<laughs> คือไม่ได้จำผิดปากเนี่ยคือใจอะสมองอะว่าคือคิดว่าเดี๋ยวจะพูดว่ามัน204แรงม้า แต่ปากไปพูดว่า177แรงม้าคือไม่รู้ตัว <laughs> คือเป็นการไลฟ์สดแล้วคราวนี้เราไปย้อนฟัง ดูคลิปอะพอเราก็ไปย้อนฟังเฮ้ย ใจเราพูด204ไอ้แล้วทำไมเสียงมันไปออก177แรงม้า <laughs> อะไรเงี้ยเราก็เลยมาแจ้งว่าโฉมนี้เนี่ยก็คือเป็น 204แรงม้าเครื่อง
เครื่อง 2.8
2.8 204 แรงม้า
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่177ไม่ใช่177แรงม้านะ 204แรงม้า
ค่ะ 204
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง 2.4 พวกปี 16 17 อะไรอะโฉมพวกนั้นมาเนี่ยจนถึงปี คู่กับตัวนี้มาเนี่ย 24 25อะไรพวกนี้ก็คือ150แรงม้ายังไม่ได้เพิ่มสำหรับเครื่อง 2.4 150แรงม้านะแต่พอมาเป็น
ค่ะ อื ม ค่ะ
2.8 เนี่ย พวกปี 15 16 17 อะไรไอโฉมก่อนจากตัวนี้ก็คือ
ค่ะ
เครื่อง 2.8 เนี่ย177แรงม้า แต่พอมาปี 20 Legender มาแล้ว20 21 อะไรในพูดง่ายๆโฉมแบบเนี้ยก็คืออัปเกรดเครื่องยนต์จาก177แรงม้า
อือหือ ค่ะ
เพิ่มมาเป็น204แรงม้าทันทีเลยเป็นเท่าไหร่นะ
อือหือ ห้าสิบ50กว่าปะเมื่อกี้ค่ะ
ใช่ไหม 2ไม่2
204
204ลบ
ค่ะ
177 เพิ่มแรงม้ามาอีก27ตัว
อ๋อ27 ตัว
จากที่ว่าเครื่อง 2.8 กับ 2.8 นะแต่ถ้าเครื่อง
ค่ะ
2.4 150 แรงม้ามา
มา 2.8
204 นะ54 ตัวแรงม้าเพิ่มคือเครื่องยนต์ก็ถึงได้แพงมากเครื่องยนต์เขาถึงได้แพงมากเพราะว่ารถเขาโฉมเดียวกันแต่ที่มันแพงแพงเครื่องยนต์แพงเครื่องยนต์ที่ว่ามันเกือบ1,800,000 แล้วมันขับสนุกประหยัดน้ำมันและขับสนุกเครื่อง 2.8 เขาหาใช้เพราะว่า
อ๋อ 54 ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่
มือสองอ่ะในตลาดไม่ค่อยมี แล้ววันนี้เรามาขายเนี่ยราคาถูกกว่า 2.4 อีก
ใช่
ไม่ใช่ว่ารถชนหนักพลิกคว่ำมารถกอไม้รถน้ำท่วมเฮ้ย Legender 2.8 แม่งโฉมใหม่ปี21แม่งขายล้านละหมื่นรถมีปัญหาเพราะว่าถูกปะเนี่ยมันเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยก็คือ จัดโปรให้นะว้าวๆไป
ว้าวว้าว
ว้าวๆไปเลยก็คือไปได้เอาไปขับฉลองปีใหม่ได้ล้านหลักหมื่นล้านหลักหมื่นเลยได้ขับเครื่องยนต์
ค่ะ ใช่
2.8 ก็หายไปประมาณ
ใช่ 2.8 เกือบล้านอะ 700,000 กว่าเออประมาณ700,000
700,000 อะนะประมาณ ประหยัดเงินไปได้ 700,000ได้ขับ
ใช่
2.4 Legender โฉมใหม่ขับไม่ต้องอายใครก็คือเป็น
ใช่
Legender แท้ 2.8 โฉมใหม่
ค่ะ
Legender ล้านหลักหมื่น จุบะ
ใช่ล้านหลักหมื่น
เพิ่มจากโฉมเก่านิดนึงขยับมาได้ขับ Legender มันยืดได้อะมันอวดได้เฮ้ย
เราได้เครื่อง
Legender 2.8 นะเว้ย
2.8ด้วย ใช่
แพงกว่า 2.4 ขับ 4 ไปอวดได้ไปคุยได้ไปพูดได้เอาความจริงไปพูดได้แต่ถ้าความเป็นจริงมันไม่ใช่เกือบ1,800,000แล้วเราไปพูดเนี่ยอย่าไปพูด
ใช่ ไปพูดได้ อือฮะ
อายเขา
เดี๋ยวเขารู้ <laughs> ไอเขา
อย่าไปปล่อยไก่ นี่คือเรื่องจริงอะไรที่ไม่เป็นความจริงน่ะอย่าไปอวดอ้างอย่าไปพูดมันไม่ดีถูกปะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ความจริงก็คือความจริง
ใช่ความจริงก็คือความจริง
โลกโซเชียลคนอื่นเขาก็รู้ไม่ใช่ว่าเรารู้คนเดียวมันเป็นประมาณ
ค่ะ
อ่ะหญิงบอกรุ่นเลยเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว
อ่ะคันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.8 Legender นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็น
Legender นะ
Legender ตัวท็อปเขาตัวแพงเขานะป้ายแดงเกือบ1,800,000เนาะ
ใช่มีทอนเนี่ยตัวเนี้ย
ปี 2020 จดปี 2021 นะคะแล้วก็ได้สีขาวด้วยสีขาวนี่ก็ต้องเพิ่ม
64
เงิน Black Top อีกนะคะหลังคาดำก็คือวันนี้เฮียวิทย์จัดให้วาวๆเลยถ้าหน้าร้านอ่ะ
Black top หลังคาดำ นะ คือจาก1,111,59
1159 1,159,000 วันนี้ลดเพิ่มไป
60,000
60,000 นะคะเหลือแค่1,099,000
60,000 นะ
บาทนะ
เอาไปใช้กันเลยเครื่องยนต์ 2.8 ราคาว้าวๆถูกสุดในตลาดนะ
ใช่
ยังเป็นประมาณนี้
ซื้อสดไม่มีแวต 7% ส่วนถ้าซื้อจากไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนประมาณ 16,000 คร่าวๆนะ
มาลองขับดูถ้าใครอยู่ใกล้ๆรถขับดีมากรับประกันเลยรถขับดีมากนะได้ยางมิชลินด้วยยางปี
ใช่ ค่ะ
2023 มิชลินชุดนี้เกือบ
ใช่
30,000 บาท มือเดียวจากป้ายแดงเจ้าของอายุ
ค่ะ
59 เกือบ 60 ละมือเดียวจากป้ายแดงเลยอย่างเงี้ยที่เอาสำเนามาดูไม่ได้อะไรเพราะว่า
ใช่ มือเดียวจากป้ายแดง
จำไม่ได้ไงเพราะรถมันหลายคัน
อะไรคะ
เดี๋ยวบอกผิดบอกถูกอะไรอย่างเงี้ยพอดีมีสำเนาอยู่เก๊ะห่น้ารถก็เลยหยิบมาดูกันลืมเพราะว่า
ใช ค่ะ ใคร ใครอยากได้วาวๆอ่ะแคปทะเบียนมาได้นะเพราะว่า
รถเราเยอะ เนี่ยนะ 9233
ค่ะบางทีอ่ะเรานึกคันไม่ออกเพราะว่าตอนนี้ Fortuner มีเป็นกองทัพเยอะจริงๆ เออ
มีไมล์ตั้งแต่ 20,000 โล
ใช่
ตอนนี้ก็คือน้อยสุด 20,000 โล ยังไม่ได้มาไลฟ์ปี 2024 ปี
ค่ะ
2024 เจ้าของโรงแรมที่เกาะพะงันเป็นฝรั่ง
อือฮะ
ผมไปเอาได้ตัวมาแล้ว คนสู้กันเลยคันนี้ 20,000 โล
20,000โล
รถผลิตปี 23 จดทะเบียนปี 2024 Leader ขับ 2 เดี๋ยวคอยติดตาม
ค่ะ
คอยติดตาม คอยติดตามกันไว้ก็คือ 20,000 โลแค่นั้น สภาพคันนั้นใกล้เคียงกับป้ายแดงมาก
ใช่
Leader 2.4V นะ อย่างเงี้ย แล้วก็มีเลขไมล์30,000 แล้วก็เลขไมล์ก็คือไล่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 ขึ้นมาไต่บันไดอะไรประมาณเนี้ยนะ
50,000 70,000 อะไรเงี้ยก็มีหลายคันใช่
70,000 80,000 4 50,000 5 60,000อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ปีแล้วแต่ step
ใช่
แต่ทุกคันรับประกันเลขไมล์แท้ 100% ถ้ามีว่ากอไมล์ปรับไมล์ผมรับซื้อคืน 100% เลย มันเป็นประมาณนี้ผม
แล้วก็เป็นรถบ้าน100%
แล้วก็ของผมเนี่ยเป็นรถบ้าน
ค่ะ
100% แล้วก็ไม่ใช่รถประมูล ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถ หมดสัญญาเช่านะผมจะซื้อแต่รถบ้าน เนี่ยคันนี้ก็มือเดียวอีกแล้วเนี่ยก็คือเวลาผมซื้อรถน่ะผมจะซื้อรถมือเดียวมือเดียวมือเดียวถ้าให้ผมซื้อ ผมจะไม่มีเลยนะรถ3มือ4มือ5มือ ถามว่าในตลาดที่ขายมีเยอะไหมมีเยอะ นะแต่ผมคัดทิ้งให้คือผมไม่รู้ประวัติ ว่าเวลาเปลี่ยนมาแล้ว3มือ4มือเนี่ยมันใหม่แท้ไหมผมก็กลัวรถกอใหม่เหมือนกัน ไปรับประกัน04 05เกิดมันมีปัญหาขึ้นมาผมเดือดร้อน พอผมเช็คประวัติอะไรไม่ได้ไม่ชัวร์ผมไม่ซื้อเลยดีกว่า
ใช่
มีรถให้ผมซื้อทุกวันสายผมเยอะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมก็ซื้ออีกแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีให้ผมซื้อผมซื้ออีกเนี่ยมันเป็นประมาณนี้แต่ซื้อเนี่ยไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าซื้อเราก็ต้องคัดรถ
ค่ะ
ไม่ดีอย่าไปเอามาเดี๋ยวมันเดือดร้อนถูกปะก็คัดรถดีๆสวยๆมาขายแล้วมันสบายใจ
ค่ะ ใช่
ลูกค้าซื้อไปแล้วก็ไม่กลับมาด่าเรา
เนี่ย ค่ะ
ไม่ต้องเสียไม่ต้องซ่อม
ใช่เนี่ยค่ะขอแทรกนิดนึงถ้าใครถูกใจคันนี้เนี่ยมาจำล็อกรถได้เลยเพราะว่าว้าวๆราคานี้ค่าตัวน้องแบบนี้นะคะมีให้จัดให้คันเดียวใช่
อ่ะได้ปิดจบเลย นะล้านหลักหมื่น มีแค่คันเดียวหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่ ค่ะ
ได้ 2.8 ด้วยไม่ใช่ 2.4 ได้ปี 2021 เลยจดมือเดียวรถบ้าน
Legender
1,099,000 เท่านั้นป้ายแดงเกือบ1,800,000เลยอ่ะคันนี้
ใช่ค่ะ
2.8 เครื่องยนต์204
ค่ะ
แรงม้า ตัวท็อปขับ2 นะ
ใช่
1,099,000 เท่านั้นนะครับขอฝากไว้ด้วยคันนี้นะขอฝากไว้เลยขอฝากไว้เลยวันนี้ตั้งใจมามอบให้ขับต้องไวเลยนะคันนี้
1,099,000 ใช่ค่ะ
ถูกสุดในตลาดแล้วนะ อ่ะ
วันนี้ไปก่อน
ก็คือขอไปก่อนเดี๋ยวจะไปซื้อรถครับฝาก19โพธิ์ศรีทองไว้ด้วยครับครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ